ไปคงกลับมาครับในครัวบ้านสวนทวี Channel วันนี้เนี่ยผมจะมาทำขนมง่ายๆนะครับนั่นก็คือเมนูเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มนะครับซึ่งสูตรนี้เนี่ยสามารถทำขายได้เลยนะครับเป็นสูตรที่อร่อยมากๆนะครับตัวหน้าเนี่ยนิ่มพอดีนะครับแล้วก็มีความเข้มข้นหวานหอมอร่อยมากๆนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ผมทำเมนูอะไรหรือว่าอยากให้ผมบอกเทคนิคในการเข้าครัวอะไรนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันกันนะครับหรือว่าหากเพื่อนๆนะครับค้นหาสูตรอาหารไม่เจอนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบก่อนนะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นไข่แดงนะครับ ถัดมาก็จะเป็นน้ำตาลทรายครับ นมข้นจืดครับ น้ำเปล่าครับ ผงโกโก้ครับตัวนี้ก็เลือกยี่ห้อตามที่ชอบได้เลยนะครับ เกลือครับ ผงฟูครับ กลิ่นวานิลาครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นแป้งเค้กครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวเนื้อ เค้กก่อนนะครับหรือว่าตัวฐานที่เราจะใส่ในฟอยล์เค้กหน้านิ่มนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ น้องสาวทำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะสอนน้องทำไปด้วยนะก็เริ่มจากใส่ไข่แดงลงไปก่อน จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายอันนี้ใส่ลงไปรวมกันเลยครับ ตามด้วยกลิ่นวานิลาครับ แล้วก็ตีผสมให้เข้ากัน อันนี้เวลาใส่ไข่แดงกับน้ำตาลไปแล้วเนี่ยให้รีบตีทันทีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตัวไข่แดงมันจะเป็นริมๆนะครับทำให้เนื้อเค้กของเราไม่เนียนได้นะครับ นี่ก็ ตีไปสักพักหนึ่งนะครับให้ตัว ทุกอย่างมันเริ่มละลายนะครับจากนั้นเราก็จะใส่นมข้นจืดลงไปนะครับ แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็ตีให้เข้ากันเลยครับ พอตีให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ก่อน จากนั้นเราก็จะมาผสมตัว แป้งนะครับ แล้วก็ผงโกโก้ใส่ลงไปรวมกันเลย ตัวนี้ใครจะร่อนก็ได้นะครับ ถ้าร่อนแป้งมันก็จะเนียนละเอียดมากขึ้น จากนั้นก็ตามด้วยเกลือครับ แล้วก็ผงฟู แล้วก็ผสมให้เข้ากันนิดนึง ผสมเพื่อที่ให้ผงโกโก้นะครับ กับตัวแป้งแล้วก็ผงฟูเกลือต่างๆเนี่ย มันเข้ากันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปผสมกับตัวส่วนผสมของไข่มันก็จะเข้ากันได้ง่าย พอผสมทุกอย่างจนเข้ากันนะครับ ก็เอาส่วนผสมของตัวไข่แดงที่เราตีไว้มาเลย จากนั้นก็ใส่ ตัวแป้งที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ ลงไปเลย แล้วก็ผสมให้เข้ากัน พยายามปาดขอบมันลงมาด้วย พอเราใส่แป้งไปแล้วเนี่ยมันจะคนยากนิดนึงนะครับ มันจะแบบ เหนียวเหนียว พอคนจนทุกอย่างเข้ากันเนียนดีนะครับ แบบนี้นะครับนะเราก็จะ พักไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทำส่วนผสมของไข่ขาวกันนะครับ ถัดมาเราก็จะมาดูส่วนผสมของตัวไข่ขาวนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะมีไข่ขาวนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น cream of tartar นะครับ ช่วยให้ตัวไข่ขาวมันขึ้นฟูได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตีไข่ขาวกันเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมของไข่ขาวนะครับ วันนี้ผมใช้เครื่องตีนะครับ แล้วก็ใช้หัวตะกร้อนะครับ ก็เริ่มจากใส่ไข่ขาวลงไปก่อนเลยครับ จากนั้นก็ตามด้วย cream of tartar ตัว cream of tartar ตัวนี้จะช่วยให้ตัวไข่ขาวของเราฟูนะครับ ดีแล้วก็ไข่ขาวเนียนๆขาวสวยมันเงานะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ใส่ลงไปรวมกัน แล้วก็จากนั้นก็เดินเครื่องนะครับ ให้ทุกอย่างเข้ากันเลยนะครับ ตีไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆปรับ speed ตัว เครื่องไปเรื่อยๆนะครับ นี้ผมใช้เบอร์กลางๆนะครับ ของผมมันจะมีประมาณ 10 speed นะครับสำหรับตัวเครื่องนะ จากนั้นก็เปิดนะครับ อันนี้ผมเปิดเบอร์ 6 แล้ว ก็ตีจนกว่าตัวไข่ขาวนะครับ มันจะขึ้นฟูขาวเนียนดีนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ ก็หลังจากตีจนไข่ขาวนะครับ ขึ้นฟูแบบนี้นะครับ เห็นไหมสังเกตว่ามันขึ้นมาเยอะมากนะครับ วิธีการเช็คนะครับ ว่าได้หรือยังก็คือให้เราทำแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็ยกขึ้นมานะครับ มันจะตั้งยอดแบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นยอด อ่อนๆแบบนี้ครับ ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไป เตรียมส่วนผสมต่อไปกันเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เอาตัวส่วนผสมของ เนื้อเค้กที่เราเตรียมไว้นะครับ มาผสมกับไข่ขาวนะครับ โดยเริ่มจาก ค่อยๆใส่ไข่ขาวไปส่วนหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้ให้เราทยอยแบ่งใส่นะครับ เพื่อ ปรับความเข้มข้นของตัวเนื้อเค้กนะครับ เพราะว่าตัวเค้กที่ผสมกับ ตัวผงโกโก้เนี่ยจะมีความเข้มข้นสูงนะครับ เราเลยจำเป็นต้องปรับความเข้มข้นของมันก่อนนะครับ พอใส่ไปแล้วเนี่ยตัวเนื้อเค้กมันจะมีความ เบาขึ้นนะครับ แล้วก็เราจะผสมเข้ากันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนแรกๆมันจะยังเหนียวอยู่ พอผสมรอบแรกเริ่มเข้ากันนะครับ ก็ให้เรา ผสมรอบที่2ลงไปเลยนะครับ ให้เราแบ่งใส่ประมาณ3รอบนะครับ ใส่ไปแล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับ พยายามปาดตรงขอบให้มันเข้ามาหาตรงกลางด้วยนะเพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ทั่วนะครับ เนี่ยพอทุกอย่างมันเริ่มเข้ากันแล้วเราจะผสมง่ายขึ้นนะครับ พอ รอบที่2เริ่มเข้ากันนะครับ ให้เราใส่ที่เหลือลงไปให้หมดเลยนะครับ ตัวก้น หม้อไข่ขาวก็พยายาม ขูดให้หมดนะครับ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับ สังเกตว่าตัว พอเราใส่รอบสุดท้ายไปเนี่ยมันจะผสมเข้ากันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวไข่ขาวเนี่ยที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวเนื้อเค้กของเราฟูเบานะครับ แล้วก็นุ่มนะครับ เวลาเรารับประทาน แล้วก็ ระหว่างนี้นะครับให้เราเตรียมนะครับเปิดเตาอบรอไว้เลยครับที่อุณหภูมิประมาณ 170 ถึง 180 องศานะครับเปิดวอร์มรอไว้ก่อนเลยครับก่อนที่เราจะนำขนมเข้าไปอบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ก็หลังจากผสมจนเข้ากันนะครับให้เราสังเกตตัวเนื้อนะครับนี่เห็นไหม ตัวเนื้อเค้กมันจะแบบมันๆเงาๆนะครับแบบนี้นะ นี่แล้วก็มีความเข้มข้นประมาณนี้นะครับ อย่างเงี้ยคือ โอเคนะครับใช้ได้ละ จากนั้นนะครับผมจะเตรียม ถ้วยฟอยล์นะครับวันนี้ผมใช้ถ้วยฟอยล์ แบบนี้นะครับนี่ขนาดก็เบอร์นะครับเนี่ย เห็นไหม4615นะครับ ยี่ห้อก็ตามที่เพื่อนๆชอบนะครับตัวนี้ก็จะมีฝาปิดนะครับ เตรียมมารอไว้แบบนี้เลยนะครับเรียงใส่ถาดไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำเข้าไปอบนะครับ ต้องใส่ถาดรองนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะ อบยากนะครับแล้วก็ถ้าไม่ใส่ถาดรองเนี่ยตัว ก้นของตัว ถาดมันก็จะไหม้ได้นะครับ แล้วก็วันนี้ผมเลือกใช้สกู๊ปนะครับแบบนี้ สกู๊ปไอติม จะได้ตักได้ง่ายๆนะครับ ก็ใส่ ไม่ต้องเยอะนะครับ ประมาณ1สกู๊ปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะฟูขึ้นอีกนะครับ เราต้องเผื่อที่ไว้สำหรับการ ใส่หน้านิ่มของเราด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่ตัวเค้กหนาเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้ไม่มีพื้นที่เหลือสำหรับ ใส่หน้านิ่มนะครับ ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเคาะไม่ต้องอะไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเนื้อเค้กมันจะไหล เนียนเท่ากันดีนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำทั้งหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเตรียมเข้าอบกันเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำ ตัวหน้านิ่มนะครับเข้าอบเลยนะครับ อบประมาณ15นาทีถึง20นาทีนะครับหรือว่าจนกว่าตัวเนื้อเค้กจะสุกนะครับหลังจากอบเสร็จนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับเราก็เอาออกจากถาดนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันเย็นนะครับนี่ก็ จะได้เนื้อเค้กแบบนี้นะครับเห็นไหม แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมทำตัวหน้านิ่มนะครับแต่ว่าตัวเนื้อเค้กเนี่ยเราต้องทิ้งไว้ให้มันเย็นสนิทก่อนนะครับถัดมานะครับก็จะมาดูในส่วนผสมของตัวหน้านิ่มนะครับก็จะมีนมสดรสจืดนะครับเนยนะครับจะใช้เป็นเนยเค็มหรือว่าจะใช้เป็นเนยจืดก็ได้นะครับถัดมานะครับก็จะเป็นผงวุ้นครับน้ำตาลทรายครับผงโกโก้ครับแล้วก็แป้งข้าวโพดครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำหน้านิ่มกันเลยนะครับก็ขั้นตอนนี้นะครับให้ นำส่วนผสมของหน้าทุกอย่างนะครับใส่หม้อนะครับรวมกันก็จะมี ผงโกโก้นะครับน้ำตาลทรายนะครับนมผงวุ้นแล้วก็แป้งข้าวโพดนะครับใส่รวมกันทุกอย่างนะครับแล้วก็ เอาขึ้นตั้งไฟนะครับอันนี้พอดีผมลืมกดถ่ายนะครับก็คือใส่ทุกอย่างรวมกันนะครับก่อนแล้วก็ผสมให้เข้ากันแล้วก็ ค่อยตั้งไฟนะครับคนไปเรื่อยๆแบบนี้อันนี้ให้ใช้ไฟกลางๆนะครับคนไปเรื่อยๆนะแต่ว่าตัวเนยเนี่ยยังไม่ต้องใส่นะครับเดี๋ยวเนยเราใส่ที่หลังนะครับคนไปเรื่อยๆนี้อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวตัวก้นหม้อมันจะไหม้นะครับก็อันนี้คนไปเรื่อยๆนะครับสังเกตว่าตัว หน้ามันจะเริ่มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับให้เรา คนต่อไปอีกนิดนึงนะครับเนี่ยสังเกตว่ามันจะเริ่มมันเงาแล้วก็ข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอมันข้นขึ้นแบบนี้นะครับให้เราใส่เนยลงไปเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะ ค่อนข้างข้นแล้วนะครับใส่เนยลงไปนะครับแล้วก็รีบคนให้เข้ากันนะครับใส่เนยตอนนี้เนี่ยแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับ รีบคนให้เข้ากันนะครับ ใส่เนยตอนสุดท้ายเนี่ยมันจะเพิ่มกลิ่นหอมนะครับแล้วก็จะทำให้ตัวหน้าของเราเนี่ยมีความมันเงาสวยงามนะครับแล้วก็ตัวเนยเนี่ยมันจะไม่ละลายออกเป็นริมๆนะครับเนี่ย แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับเนี่ยสังเกตว่ามันจะแบบ สวยงามมากๆแล้วเดี๋ยวเราไป เตรียมหยอดหน้ากันเลยนะครับขั้นตอนนี้ต้องทำเร็วนิดนึงนะครับจากนั้นก็มาเตรียมนะครับหยอดแบบนี้นะครับอันนี้ให้หยอดลงเร็วนิดนึงนะครับ อันต่อไปเลย เนี่ยถ้าเราหยอดตอน มันร้อนๆนะครับหน้ามันจะเรียบเนียนได้ง่ายนะครับ ให้เราหยอดไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยพอ มันเริ่มเย็นนะครับเดี๋ยวมันจะเซตตัวแบบค่อนข้างเร็วมันจะทำให้หน้าของเราไม่เนียนนะครับมีขั้นตอนนี้ให้เรารีบหยอดนิดนึงนะครับ ก็หยอดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับ ก็ให้ดูเนื้อเค้กนะครับนี่เนื้อเค้กก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะ อันนี้ถ้าชอบตัวเนื้อเค้ก เยอะหน่อยก็ใส่เพิ่มได้ครับอันนี้พอดีมันแบบครึ่งๆเลยนะส่วนตัวแล้วแบบชอบหน้าเยอะๆด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับก็ต้องบอกว่า อร่อยมากๆตัวเนื้อเค้กเนี่ยมีความนุ่มนะครับตัวหน้าเนี่ยผมชอบเยอะๆแบบนี้นะครับกำลังดีเลย นะ ก็ลองไปทำดูนะครับกับตัวเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มนะครับแบบง่ายๆสูตรนี้สามารถทำขายได้เลยนะครับ นะก็ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่จะมามอบให้นะครับ